ครับสำหรับหัวข้อนี้ที่เราจะมาศึกษากันก็คือเรื่องของ ความชื้นของอากาศนะครับนะ เรามาเกริ่นก่อนว่าความชื้นมันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่า นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่ายังไง ในบางวันเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัด เหนียวตัว นะครับแม้ว่าจะอยู่เฉยๆโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย อะไรเลยเหนียวตัวนี่คือทำไมเราถึงเหนียวครับน้อง เพราะเรามีอะไรเหงื่ออยู่ที่ผิวป่ะ เรามีเหงื่ออยู่ที่ผิว ถูกไหม ถ้าไม่เหนียวตัวคือต้องไม่มีเหงื่ออยู่ที่ผิว คือเหงื่อมันจะต้องหายไป ก็คือเหงื่อหายไปไหนเนาะร่างกายเราเนี่ยผิวหนังเนี่ยปล่อยเหงื่อตลอดเวลาไหม ปล่อยทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่คราวนี้เวลามันอยู่ที่อะไรครับน้องอากาศข้างนอกมันก็ระเหยออกไปไหมระเหยออกไป มันก็เลยแห้งๆใช่ไหมผิวเรานะครับ โอเค แล้วทำไมเราถึงเหนียวตัวแล้วทำไมเหงื่อบางวันทำไมมันไม่ออกไป เดี๋ยวค่อยว่ากันหรือเคยสังเกตไหมครับในบางวันที่เราตากเสื้อผ้าเนี่ย นะครับ บางวันเราก็ตากเสื้อเราก็แห้งช้าแห้งเร็วใช่ไหมกว่าปกติ ถูกป่ะมันเพราะอะไรวะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยครับที่กล่าวมาเนี่ยมันมีอิทธิพลมาจาก ปริมาณของไอน้ำในอากาศของแต่ละวันหรือแต่ละสถานที่ ซึ่งเราเรียกมันว่าความชื้นของอากาศ ไอความชื้นของอากาศเนี่ย ก็คือไอน้ำที่อยู่ในอากาศนั่นเองเนี่ย นะครับไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยเราเรียกว่ามันคือความชื้น ความชื้นคืออะไรเนาะความชื้นแน่นอนเวลาเราพูดคำว่าชื้นเนี่ยชื้นคืออะไรที่มันอะไรเปียกๆวะ หรือมันเกี่ยวกับน้ำไหมไอความชื้นอะแต่มันอาจจะแบบ ชื้นนี่มันอาจจะไม่ได้เปียกจนแบบอะไรเนาะเหมือนผ้าเปียกกับผ้าชื้นเนี่ยเหมือนกันไหม ผ้าเปียกนี่เหมือนแบบน้องบิดมาน้ำนี่หยดเลยนะแต่ผ้าชื้นนี่เหมือนอะไร เหมือนผ้ามันไม่ได้แห้งนะแต่มันเหมือนมันมีอะไรนะมันเย็นๆมันอมน้ำอยู่นิดๆนะแต่ไม่ได้หมายถึงแบบโอ้โหบิดออกมาแล้วน้ำหยดออกมาขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมครับน้องนี่แหละครับไอ้ความชื้นของอากาศเนี่ยก็คือไอน้ำที่อยู่ในอากาศ ไอน้ำมีสถานะเป็นอะไรครับ เป็นก๊าซไหม เป็นก๊าซไหม เป็นก๊าซ ถูกไหมครับนะเป็นก๊าซแล้วไอน้ำมันมาจากไหนก่อนจะเป็นก๊าซได้ มันต้องมาจากไหนครับน้องมันมาจากน้ำเหมือนเราต้มน้ำป่ะ เราต้มน้ำ น้ำนี่เป็นของเหลวถูกไหม พอต้มปุ๊บมันเดือดแล้วกลายเป็นไอป่ะ ถูกป่ะถ้าน้องเอาฝาไปปิดนะน้องจะเห็นสังเกตเห็นเลยว่าฝามันจะมัวๆใช่ไหมแล้วจะเป็นอะไรเป็นเหมือนเป็นหยดน้ำอะไรแบบนี้ นะครับเพราะงั้นเนี่ย ไอน้ำก็มาจากน้ำแสดงว่าน้ำนั้นต้องอะไรด้วยต้องเดือด ถูกไหมต้องเดือดเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วมันอาจจะฟังดูแล้วตลก ในธรรมชาติของเราเนี่ยไอความชื้นต่อไปนี้นะ ไอน้ำในอากาศก็คืออะไรครับเราเรียกมันว่าอะไรความชื้นของอากาศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้อง เข้าใจด้วยนะไม่งงนะแต่เอาจริงๆอ่ะไอความชื้นของอากาศอ่ะไม่เก็ตเท่ากับพูดว่าอะไร ไอน้ำในอากาศเก็ตกว่าไหม ก็คือไอน้ำที่อยู่ในอากาศไอน้ำเป็นก๊าซนะครับสิงอยู่ในอะไร ในอากาศที่เราอยู่ก็สิงอยู่ในออกซิเจน อยู่ในไนโตรเจนอยู่ในบรรยากาศที่เราอะไรหายใจอยู่นั่นแหละนะครับคราวนี้แหล่งกำเนิดของไอน้ำก็ต้องมาจากน้ำที่ไหนบ้างครับน้องอาจจะเป็นอะไรที่เห็นก็คือพวกทะเล นะครับ คลองหนองบึงใช่ไหมนะครับได้รับความร้อนจากใครครับ ดวงอาทิตย์ทำให้เกิดอะไรครับถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเดือดแล้วมันก็ระเหยกลายเป็นอะไร กลายเป็น ไอน้ำนั่นเอง โอเค ก็เลยกลายเป็นไอน้ำแบบนี้ บางคนเนี่ย น้องครับน้องจะทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำได้น้ำมีจุดเดือดที่อะไร100 องศาถูกป่ะบางคนก็เลยสงสัยว่าพี่ โอ้โหทะเลสาบเนี้ยจะต้องเดือดปุบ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 เลยเหรอ แล้วถึงจะกลายเป็นไอเนี่ย น้องครับถ้าเดือดปุบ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 เลยนะ ปลาแม่งลอยตายห่าหมดอะน้องกินปลาต้มได้เลย น้องกระโดดลงไปก็สุกเลย ถูกป่ะถ้าน้องจะรอขนาดนั้นอะ ใช่ไหม มันไม่ใช่ขนาดนั้น น้องครับ ถามหน่อยว่าไอ้น้ำเนี่ยเล็กไหม เล็กมากจนกระทั่งแบบเนียนไปกับอากาศอะน้องมองมันแทบไม่เห็นเลย ถูกไหม คำถามก็คือว่าแล้วมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอน้ำทะเลสาบตัวเนี้ยต้องเดือดปุ๊บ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 เลยกว่าจะกลายเป็นไอใช่ครับน้อง แต่ ไม่ใช่ทั้งทะเลสาบ มันแค่อะไร แค่ผิวป่ะ อย่างเช่นผิวน้ำอ่ะ มันโดนป่ะ มันโดนความร้อนป่ะโดนแต่ผิวเล็กเม็ดเล็กๆมากๆอ่ะมันโดนไหมโดนพี่ถามหน่อยว่าน้ำทะเลสาบเนี่ยมันโดนความร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ยเท่ากันหมดเลยไหมทั้งน้ำทั้งหมดในเหมือนอ่างน้ำอ่ะเนาะมันเหมือนเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆป่ะพี่ถามหน่อยข้างล่างลึกๆเนี่ยมันก็โดนความร้อนน้อยป่ะ มันอาจจะไม่ได้โดนมันอาจจะเย็นอยู่ก็ได้เนาะไม่ได้โดนอะไรเลยใช่ไหมครับน้องเพราะเวลามันโดนตรงผิวเล็กๆนิดเดียวมันโดนตรงผิวเล็กๆนิดเดียว ไอ้ผิวเล็กๆนิดเดียวไอ้น้ำเม็ดเล็กๆนิดเดียวนั่นแหละเดือด จนกลายเป็นอะไรน้อง ไอแต่น้องมองไม่เห็นมันแต่มันโดนนิดนึง ถามหน่อยว่าน้ำทะเลสาบเยอะไหมเยอะไอ้น้ำทะเลสาบที่เยอะเนี่ยประกอบด้วยน้ำทะเลสาบนิดๆไหมใช่และไอ้นิดๆประกอบด้วยนิดๆนิดๆไหมใช่และไอ้นิดๆก็ประกอบด้วยนิดๆนิดไหมใช่ไอ้เม็ดโคตรมาลงมาเล็กนั่นแหละแม่งเดือดจนถึง100แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปเอาง่ายๆเนาะ สมมุติว่า ถนนหน้าบ้านน้องอะร้อนๆเลย น้องเอาน้ำเนี่ย1ถังอะสาดลงไป ที่หน้าถนน แล้วตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะน้องว่าอยู่ดี น้ำหายไปเลยไหม ก็ไม่ก็ถนนเปียกว่ะ ต้องใช้เวลาไหมใช้เวลากว่าน้ำมันจะไหมหายไปก็คือค่อยๆระเหยไปใช่ไหม เพราะน้ำมันเยอะ ถ้าเกิดพี่เอาน้ำแก้วหนึ่งอะ ราดลงไป น้ำมันก็ไหม ก็ค่อยๆอะไร ค่อยๆหายค่อยๆระเหย ก็ใช้เวลาอยู่ถูกไหม แต่ถ้าพี่ถามนี่ น้องเอาสเปรย์บางทีไว้ที่เขาไว้รีดผ้าสเปรย์ที่เขาไว้รีดผ้าใช่ไหมมันจะเป็นฝอยๆใช่ป่ะสเปรย์น้ำอะสเปรย์ฉีดน้ำเวลารีดผ้าน้องเอามันไปฉีดที่ไหน ที่ถนนร้อนๆนะ น้องว่าเกิดน้ำไหม เปียกป่ะเปียกแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวมันทำไม มันหายเลย เพราะอะไรเพราะปริมาณน้ำมันทำไม น้อยเมื่อปริมาณน้ำมันน้อยเนี่ยความร้อนที่ได้รับอ่ะ มันก็สามารถทำให้น้ำไอ้เล็กๆนั้นอ่ะเดือดได้เร็ว เอาน้องว่าจริงป่ะ มันเกี่ยวกับปริมาณน้ำได้ไหมเกี่ยว น้อง หม้อหนึ่งใส่น้ำไปน้อยๆ ต้ม กับอีกหม้อหนึ่งขนาดเดียวกันใส่น้ำเยอะกว่าแล้วก็ต้มพร้อมกันน้องคิดว่าทั้งหม้อเนี่ยใครเดือดก่อนกัน ไอ้หม้อที่น้ำน้อยๆใช่ป่ะเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมันเดือดนะแต่เป็นผิวน้ำเล็กๆอ่ะมันเดือดเดือดเดือดตลอดเวลาเลยแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นเพียงแค่เรามองไม่เห็นมัน เข้าใจไหมนะครับ และอีก วิธีหนึ่ง นะครับที่อากาศจะได้รับ ไอ้น้ำมาก็คือมาจากการคายน้ำของใคร ของพืชก็คือตัวนี้ก็ไป มาจากการคายน้ำของพืช พืชเนี่ยคายน้ำไหม คาย วิธีการทดลองเนี่ยว่าจะดูว่าพืชคายน้ำหรือเปล่าทำยังไง สมมุติน้องมีอะไรน้องเคยเห็นไหมไอ้ที่แบบบางคนเป็นแบบไอ้ถุงดำๆใช่ไหมแล้วก็ใส่ต้นไม้เล็กๆอ่ะ น้องอาจจะใส่ต้นอะไรก็ได้แล้วแต่ต้นกุหลาบต้นอะไรก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเขาปลูกต้นไม้มันจะมีเขาเรียกถุงดำเล็กๆใช่ป่ะเขาเรียกถุงอะไรใส่เพาะกล้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะ น้องลองใส่นะเสร็จแล้วน้องเอาอะไรมาคุมมัน เอาถุงพลาสติกใสมาคุมมันนะ ถูกป่ะแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับทิ้งไว้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวน้องจะเจออะไรครับน้อง ไอน้ำที่เกาะอยู่ตรงอะไรถุงมัวมัวอยู่นะครับนี่ก็ทำให้เรารู้ว่าอะไรครับพืชเนี่ยคายน้ำออกมาด้วยนี่แหละครับไอน้ำเนี่ยก็จะมาจากการคายน้ำของพืชและโลกของเราก็มีป่ามีอะไรเยอะแยะใช่ไหมไอ้ต้นต้นเดียวน้องอาจจะมองไม่เห็นแต่น้องลองคิดดิป่าใหญ่ๆ ต้นไม้เยอะๆมันคายน้ำไหมคายน้ำถ้าน้องเนี่ยเดินเข้ามาในป่าเนี่ยน้องจะรู้สึกเลยว่าอากาศในป่ามันทำไม มันชื้น เข้าใจไหมจะรู้สึกชื้นๆนะครับจะรู้สึกชื้นๆนะแบบป่าเขียวอือเลยนะแบบนั้นนะครับ โอเคนะนี่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับความชื้นของอากาศก่อนนะครับ เอาละครับเรามาดู หัวข้อนิดนึงตรงนี้นะครับว่า และไอ้ปัจจัยที่มีผลต่อระดับความชื้นในอากาศ สิ่งใดครับที่มีผลต่อระดับความชื้นระดับความชื้นอีกทีนึงความชื้นในอากาศคืออะไรก็คือปริมาณไอน้ำในอากาศ บางทีเขาเรียกว่ามวลไอน้ำ ปริมาณไอน้ำมวลไอน้ำมวลก็คืออะไรครับ มวลของไอน้ำก็คือไอตัวตนของมันอะเข้าใจป่ะก็คือตัวตนของวัตถุใดๆก็ตามในทุกอย่างเลยครับมันมีมวลมันมีตัวตนเขาเรียกว่ามวลนะ หรือจะเรียกปริมาณแล้วแหละน้องจะเรียกนะครับ นะอะไรอะที่มีผลต่อระดับความชื้น ในอากาศหรือไอ้เจ้าตัวไอน้ำนั่นเองครับอันดับแรกก่อนอุณหภูมิของอากาศก่อน อุณหภูมิของอากาศเนี่ยถ้าหากว่าอุณหภูมิสูงจะสามารถทำไม รับไอน้ำได้มากกว่าอะไรครับอากาศที่มีอุณหภูมิ ต่ำ ถูกไหม อุณหภูมิที่ต่างกันนั้นอาจจะสามารถรับปริมาณไอน้ำที่ต่างกันก็แน่นอนครับถ้าอากาศเนี่ยมีอุณหภูมิสูงก็คือร้อนป่ะ ถ้าร้อนก็แสดงว่าอะไรน้ำก็จะระเหยได้ดีไหมดีเพราะว่าน้ำจะระเหยโดยอาศัยความร้อนนั่นเอง มันก็จะระเหยได้ดี ถูกป่ะอุณหภูมิต่ำน้ำก็ระเหยไม่ดี ถูกไหมล่ะนะครับง่ายๆนะเราคงรู้กันอยู่แล้วว่าการที่น้ำจะกลายเป็นไอน้ำมันต้องใช้ความร้อนใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดอุณหภูมิสูงก็ เกิดเป็นไอน้ำได้ดีถูกไหมครับน้องนะโอเคแล้วปัจจัยที่2ก็คือปริมาณไอน้ำที่มากหรือน้อยที่อยู่ในอากาศขนาดนั้น น้องครับมันเป็นอย่างนี้ ปัจจัยที่มีระดับมีผลต่อระดับความชื้นนะครับแน่นอนครับไออุณหภูมิร้อนก็ยิ่งทำให้อะไร น้ำทำไมครับรับอะไรรับไอน้ำได้เพราะมันจะระเหยอะไรระเหยได้เยอะเข้าใจแต่คราวนี้ปริมาณไอน้ำที่มากหรือน้อยที่อยู่ในอากาศนั้นก็เป็นตัวที่จะทำให้เราบอกว่าอะไร บอกระดับความชื้นนั่นเอง เพราะว่าเนี่ยคือความชื้นก็คืออะไรไอน้ำป่ะเพราะความชื้นมากแสดงไอน้ำก็มากความชื้นน้อยก็อะไรไอน้ำก็น้อย ซึ่งระดับไอน้ำที่อยู่ในอากาศนั่นแหละมันเลยทำให้เราเกิดคำสองคำขึ้นมาก็คือคำว่าอากาศชื้นต่ำอากาศมีความชื้นต่ำ อากาศมีความชื้นต่ำแสดงว่าอะไรต่ำไอน้ำที่อยู่ในอากาศมันต่ำ เข้าใจไหมไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันต่ำน้องคิดอย่างนี้นะ น้องคิดแล้วกันว่าอากาศของเราเนี่ยเหมือนเป็นฟองน้ำ น้องครับฟองน้ำที่แห้งๆเนี่ยแล้วมีน้ำหกอยู่ที่พื้นน้องเอาฟองน้ำเนี่ยไปซับน้ำเนี่ยดีไหม ดูดได้ดีไหมดูดได้ดีเพราะฟองน้ำเนี่ยยังไม่ได้ดูดอะไรเลย ถูกป่ะถ้ามีน้ำหกอยู่ที่พื้นเอาน้องฟองน้ำไปซับมันอ่ะก็คือไปดูดน้ำอ่ะก็จะดีไหมดี แต่ถ้าเกิดฟองน้ำอันนึงเนี่ยมีน้ำอยู่แล้ว มีน้ำอยู่แล้ว แล้วน้องเอาไปซับน้ำอ่ะ มันก็ดูดได้นะแต่มันอาจจะดูดได้อะไรไม่ดีเท่ากับอะไรอันเมื่อกี้ที่ฟองน้ำมันทำไม แห้งๆอากาศของเราเหมือนฟองน้ำเว้ยคอยซับและคอยดูดอะไรเข้ามาตลอด ไอน้ำนั่นเอง เข้าใจไหม ดูดไอน้ำเข้ามาในตัว อากาศที่มีความชื้นต่ำแสดงว่าตัวอากาศเนี่ยมีไอน้ำอยู่ทำไมครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะถ้าอากาศมีความชื้นต่ำแสดงว่ามีไอน้ำอยู่ในตัวมันไม่เยอะไม่เยอะแสดงว่ายังดูดเพิ่มได้อีกเยอะป่ะยังดูดเพิ่มได้เยอะเพราะอากาศที่มีความชื้นต่ำจะทำไม ลักษณะของอากาศที่มีความชื้นต่ำนั้น สภาพอากาศจะมีไอน้ำอยู่ในอากาศน้อย และทำให้ ขณะนั้นสามารถรับอากาศจากการระเหยใช่ไหม หรือการคายน้ำของพืชได้มากครับ ได้มากลักษณะของอากาศที่มีความชื้นต่ำนั้นก็ สังเกตง่ายๆครับถ้าเราตากผ้า นะครับ จะทำให้ผ้าที่เราตากนั้นแห้งเร็วหรือง่ายและรวดเร็วจริงไหม ถูกป่ะเพราะว่าน้ำที่อยู่ในผ้ามันต้องระเหยออกไป สู่อากาศ แล้วถ้าเกิดอากาศเนี่ยเขามีความชื้นน้อยหรือมีไอน้ำอยู่ในตัวน้อยแสดงเขาสามารถยังดูดได้อีกป่ะยังดูดได้อีกเยอะเลยสบายเลยมันก็จะแห้งเร็วด้วยแห้งเร็ว นะครับ เนื่องจากอะไรพี่ก็เขียนแล้ว ปริมาณไอน้ำที่อยู่ในอากาศนั้นมีน้อย เนื้อตัวเราอ่ะน้องถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อตัวเราล่ะน้องคิดว่าจะมีเหงื่อเกาะอยู่ที่ตัวเราเยอะหรือน้อย ถ้าเราพี่ยืนอยู่เฉยไม่อะไรก็น้อยเพราะอะไรครับน้องเพราะว่าเหงื่อเราก็จะระเหยออกจากอะไร ตอนแรกเหงื่อเราออกมาจากอะไร รูขนเรารูขุมขนเราใช่ไหมแล้วไปเกาะอยู่ที่อะไรน้องผิวหนังเราแต่สุดท้ายมันก็จะออกไปที่อากาศได้อย่างรวดเร็วเพราะจะทำให้เนื้อตัวเราไม่เหนียวเหนอะหนะครับ เพราะเหงื่อของเราทำไม สามารถระเหยได้อย่างรวดเร็วนั่นเองตากผ้าก็ทำไม โอ้โห เร็วยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเป็นไงครับภาพสวยไหม นะโอเคนะ ต่อมามี อากาศที่มีความชื้นสูงความชื้นต่ำแล้วก็ต้องมีอากาศที่มีความชื้นอะไรสูงลักษณะอากาศของวันนั้นความชื้นสูงแสดงว่ามีอะไรอยู่ในอากาศเยอะ มีไอน้ำอยู่ในอากาศเยอะ ล่องลอยอยู่เต็มไปหมดเลยค่อนข้างเยอะนะครับ ลักษณะของเวลาที่มีอากาศความชื้นสูงนั้นนะครับสภาพอากาศก็จะมีไอน้ำอยู่มากแน่นอนซึ่งจะทำให้อากาศในนั้นสามารถรับไอน้ำจากการระเหย นะครับและจากการคายน้ำของพืชได้ไหมดีไหมไม่ค่อยดีก็รับได้น้อยใช่ไหมรับได้น้อยแต่ก็ยังรับได้ แต่รับได้น้อยเข้าใจไหมรับได้น้อยลง นะครับ แน่นอนครับลักษณะอากาศแบบนี้มีความชื้นสูงก็ทำไมครับน้อง ก็จะทำให้ผ้าที่เราตากนั้นแห้งทำไม แห้งได้ยากและช้า เพราะน้ำจะระเหยสู่บรรยากาศได้ทำไมครับไม่ดี เนื่องจากอะไรครับน้องปริมาณของ ไอน้ำที่อยู่ในอากาศนั้นมีมากเนื้อตัวของเราก็ทำไมเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าเหงื่อเราออกตลอดเวลาเข้าใจไหมแต่ทำไมเหงื่อเราไม่ยอมออกไประเหยไปสู่อากาศมันอาจจะระเหยแต่ระเหยช้าระเหยยากเพราะฉะนั้นเหงื่อ ออกจากรูขุมขนเราตลอดเวลา ถูกป่ะแต่ระเหยไปช้า ออกจากผิวหนังเราช้ามันก็ยังเหลือเหงื่อที่เกาะอยู่ที่ผิวหนังเราใช่ไหมมันก็เลยแบบ มันไม่ได้ขนาดเปียกหรอกน้องแต่มันจะเหนียวเหนียวเข้าใจไหมมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนั่นแหละใช่ไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของอากาศที่มีความชื้นสูงก็คือมีไอน้ำทำไม สูงนั่นเองนะครับ